ชื้นนะไม่ใช่อากาศเย็นนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็มันทำให้เราติดเชื้อได้นะคะถ้าสมมติว่าเราลงไปอยู่ในน้ำแล้วเราสำลักน้ำในนั้นเข้าไปในปอดก็อาจจะทำให้เราติดเชื้อได้ค่ะ
อืม อืม ดูบิ๊ก D2B สิรถตกไปในคลองแล้วปรากฏว่ามีเชื้อราขึ้นสมองก็คือเสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาบอกว่าอาการของโรคนะคะก็จะมีไข้สูงค่ะแล้วก็ไอมากนะคะแล้วก็หายใจหอบแล้วก็เร็วค่ะแล้วก็มันจะทำให้คนที่เป็นเนี่ยหอบเวลาเหนื่อยเพราะว่าเราหายใจเร็วๆอะไรประมาณนี้ค่ะและอีกโรคหนึ่งนะคะนั่นก็คือโรคติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารค่ะ
อืม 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 อืม
ก็
หาสายเข้ามาแฟนเธอแฟนเธอ
สวัสดี แฟนรายการนะคะสวัสดีค่ะคุณนพรัตน์
สวัสดีคุณอ้อมคุณอ้วนครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานหายไปไหนเอ่ย
อ๋อพอดีไปต่างประเทศมา
อ๋อไปต่างประเทศ
ไปวันเดียวเหรอคะ
เยี่ยมลูกสาว
ไปวัน
ไปเยี่ยมลูกสาว
ที่ไหนคะ
สิงคโปร์ครับ
อ๋อสิงคโปร์ก็ไปวันเดียว
อ๋อใกล้ๆ
3 วันผมไป 3 วัน
3 วัน
อ้าวเหรอก็เห็นโทรมาทุกวัน
เสาร์อาทิตย์จันทร์
เมื่อวานไม่
อ๋อ
เราหยุดเสาร์อาทิตย์
ได้มาไงวันจันทร์
อ๋อค่ะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์
ค่ะ
อ้อมเสียใจด้วยนะคะมีลูกแล้ว
มีลูกแล้วเสียใจจริงๆอ่า
อ๋อผมมีแฟนแล้วก็มีแฟนก็ต้องมีลูก
ผิดหวังไหม
<laughs> ผิดหวังนิดนึงเอาไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยไม่ต้องไม่เป็นไรผู้ชายดีๆยังมีอีกเยอะ
อ่า
สนุกสนุกกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
<laughs> ครับเห็นขึ้นรายการว่าถ้าคุณพบว่าตัวเองเป็นโรคเอดส์คุณจะทำยังไง
โรคเอดส์ใช่ไหม
ค่ะ ถ้าเป็นคุณนพรัตน์จะทำยังไงคะ
ทำไงคะ
คือถ้าเราไม่เป็นเนี่ยมันจะดีที่สุด
อืม
คือเราอย่าเที่ยวซุกซนหรือว่า
ใช่
รักเดียวใจเดียวผมว่าไม่เป็นหรอกโรคนี้
โอ้โหหา
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าจะป้องกันแล้วก็
ยากมาก ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันด้วยใช้ถุงยาง
ค่ะ
อ่า
โอกาสเป็นนี่มันน้อยมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่นะถ้าเกิดว่าพี่เป็นรัฐบาลนะพี่จะรณรงค์ไม่ให้มีถุงยางค่ะ
แต่ถ้า
อ้าวทำไมล่ะคะ
มันจะได้ไม่ต้องเที่ยวไง
อ๋อกลัวจะได้กลัว
เพราะว่า คนที่ใช้ถุงยางอนามัยนี่แหละคือคนที่ติดโรคเอดส์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันมั่นใจว่ากูไม่ติดกูไม่ติดกูไปเที่ยวเลยรู้ไหมว่าถุงยางอนามัยก็ติดโรคเอดส์เยอะค่ะอืม
ค่ะ อืม
แต่คนเที่ยวนี้มักจะไม่ชอบถุงยางอยู่แล้ว
อืมค่ะ
เพราะงั้นไม่ควรมีแต่ว่าถ้ามีไว้ก็ถ้าจะอยากจะเที่ยวก็ป้องกันเอาไว้หน่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะอย่าทำเป็นใจเย็นว่าข้าเก่งอะไรอย่างนี้
ถ้าเป็นแล้วจะทำยังไงคะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรฮะก็เปิดเผยไปเลย ก็เราเป็นมาแล้วเนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
แต่เท่าที่ผมบอกฮะพยายามรักษาตัวเองให้ดี
ใช่
อย่าเที่ยวเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีความสุขกับชีวิตกับครอบครัวให้ดี
แล้ว ใช่
โลกนี้ไม่ก้ำกายแน่นอน
ค่ะ
ค่ะก็เคยได้ยินพระบาทน้ำพุไหมคะที่ว่าเผาจนเตาพังเตาเผาผีพังอะค่ะ
ค่ะ
พี่เคยเข้าไปนะคะพี่เห็นกองภูเขาเหล่ากาเลยโอ้โหกองแบบเต็มไปหมดเลย
ค่ะคือกองอะไรคะ
คือที่ไม่รู้ว่างงว่ากองอะไรเป็นห่ออาหารหรือไงเป็นอะไรต่ออะไรเรื่องเท่าภูเขาเหล่ากาเขามาบริจาคหรือไงเป็นถุงข้าวหรือไงแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆหลวงพ่อรงกฎบอกว่านั่นแหละค่ะคือกระดูกคนตายจากโรคเอดส์ที่ญาติไม่มารับเขาก็ใส่กอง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 ไว้กองจนแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอไม่รู้กี่หมื่นคนแล้วนะคะที่เสียชีวิตกับโรคเอดส์นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานแฟนฟ้องผมว่าคุณอ้วน กระแนะกระแหนผมอ่ะ
กันได้กันแหละ
ใช่ไหมฮะ
พูดเล่น
อ๋อแหม
ถ้าก็คิดถึงคุณไงถ้าไม่คิดถึงคุณดิฉันจะคุยถึงคุณได้ไงล่ะ
ผมตกใจเลยพอแฟนเล่าให้ฟังโอ้ยผมไม่ใช่โกง
ฮะ อ๋อคุณโก่งกางเกงแดงที่เมื่อ
ไม่ใช่
แกล้ง
วาน
ผมคนละคนคนละคนผมยังหนุ่มกว่านั้นเยอะ
พูดแกล้งพูด แกล้งพูด
ค่ะ
นึกว่าลุงโปร่งกางเกงแดง
<laughs>
เห็นเมื่อวานแฟนบอกว่าจะให้คนมาขอคุณอ้อมแค่5,000 บาทเองเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยผมว่าน้อยไปนะผมว่าคุณอ้อมนี่ประมาณ500,000
5,000 พอ
ห้า
500,000 ดอลนะดอล
500,000 ดอล
500,000 ดอลนะฮะ
ค่ะ
ค่าตัวของคุณอ้อมนะไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ขี้ๆค่ะ
มีตำแหน่งนะคะ
หนุ่มๆที่จะเข้ามานี่ต้อง
มีตำแหน่งเป็นรองมิสไทยแลนด์เวิลด์นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีตำแหน่งเป็นนางเอกหนังอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ
เงินถังหน่อย
ค่ะ
500,000 ดอลเนี่ยพอคุ้มค่าหน่อย
500,000 ดอลหรือ500,000 ดองคะ
ดอง
ดอลนะด
ดองดองที่ไหนนะ
เงินเขมรเหรอคะ
เงินเขมร
อลลาร์ครับ
เงิน
ดอง
ดอลลาร์โอ้ยคุณอ้อมขนาดนี้ต้องดอลลาร์แล้วครับ
เขมร
อ๋อไม่ใช่ดองนะ
ดอลลาร์
บาทไม่
คะ
ค่ะ
ได้แล้วบาทมันน้อยเกินไปต้องเล่นตัวหน่อยถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
โอเคนะคะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะโรคเอดส์เนี่ย
สวัสดีคุณอ้อมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรคเอดส์ไม่มียารักษานะคะ
ค่ะ
แต่ว่า SMS เลยนะคะ 4247276นะคะ
มีแต่เพียงค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะอ้อมจะมาพูดถึงโรคที่มากับน้ำท่วมกันต่อและตามด้วยโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ คุณนพรัตน์ไม่อยู่แฟนคุณนพรัตน์ก็ดู
แฟนดูแล้วฟ้องเลย
แล้วรายงานด้วย
นี่ต้องไปเร็วๆ
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเป๊ะ Perfect Life กับช่วงที่ 2 ของรายการค่ะคุณผู้ชมสามารถส่ง SMS มาพูดคุยกันได้นะคะ 4247276 ค่ะหรือจะโฟนอินเข้ามาพูดคุยกันในรายการนะคะ 029605022 หรือ 029605088 ค่ะ
นะคะอ่ะ
ค่ะ
วันนี้มีประเด็นนะคะมีข้อความถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นโรคเอดส์คุณจะทำยังไงนะคะ
ค่ะ
SMS เข้ามาเนี่ยลุ้นรับเลยนะคะเป็นชุดกระชากสัดส่วนของพิงค์
พีชี่พิงค์ค่ะ
พีชี่พิงค์นะคะแล้วก็เป็น
เราจะจับรางวัลทุกวันศุกร์
เป็นเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะ
ภายใน 1 เดือนก็จะจับรางวัลเป็นเครื่องกรองน้ำเซซากอนนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่โรคที่มาในช่วงน้ำท่วมนะคะเหลืออีก3โรคค่ะนั่นก็คือโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหารนะคะได้แก่โรคอุจจาระร่วงค่ะโรคอหิวาตกโรคนะคะแล้วก็อาหารเป็นพิษค่ะหรือมีตัวบิดอักเสบเขาเรียกว่าบิดตับอักเสบ A เกิดจากการที่รับประทานอาหารที่มีไม่ถูกสุขลักษณะหรือว่ารับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไปนั่นเองค่ะ
นะคะควรจะต้มน้ำก่อน
ค่ะ
พี่บอกเลยว่าน้ำฝนในกรุงเทพนี่ยังกินไม่ได้เลยนะ
ยังกินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้เพราะว่าสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยมลพิษบนท้องฟ้ามันยังไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
ฝนตกลงมาเนี่ยลองใครไปกินน้ำโบราณสิจะหวานหวานหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้น้ำฝนในกรุงเทพกินไม่ได้นะคะ
ค่ะ
สกปรกนะคะ
อ้อมว่าตามต่างจังหวัดก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะกินไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า มีโรงงานเข้าไปตั้งเขาเรียกว่าไปทำธุรกิจในเอกในชนบทกันเยอะขึ้น
โอ้ยอยากร้องไห้ อยากคิดถึงอดีตสมัยก่อนเด็กๆนะคืออยากจะกินผักบุ้งอยากจะกินผักกระเฉดอยากจะกินปลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปหลังบ้านได้เลยนะคะตกปลาขึ้นมากินจับปลาขึ้นมากินเด็ดผักบุ้งขึ้นมาผัดน้ำมันตำน้ำพริกกะปิกินได้เดี๋ยวนั้นเลยปัจจุบัน
ค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะ
ผักแต่ละอย่างผักหวานยังฉีดยาที่ผักหวานยังปลูกเอาเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
นะคะ
และอีกโรคหนึ่งนะคะนั่นก็คือโรคฉี่หนูค่ะเป็นโรคที่ติดต่อนะคะจากสัตว์สู่คนนั่นเองค่ะก็คือฉี่หนูนั่นก็มีหมายถึงว่าเป็นฉี่ของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหนูแมวหมาอะไรต่างๆก็รวมอยู่ด้วยทั้งหมดเลยนะคะเกิดขึ้นจากการที่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลค่ะรอยขีดข่วนรอยถลอกหรือเยื่อเข้าสู่ทางเยื่อบุในตาค่ะอืม
นะคะก็ระวังนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็โรคสุดท้ายค่ะโรคเครียดวิตกกังวลนะคะเวลาเกิดภัยน้ำท่วมเนี่ยค่ะก็เวลาเราสูญเสียข้าวของในบ้านเนี่ยมันก็เครียดเป็นธรรมดาแต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเรามี สติแล้วก็มองโลกในแง่ดีไว้พยายามให้กำลังใจตัวเองก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์เลวร้ายนี้ไปได้ค่ะ
นะคะอย่าเครียดนะคะเพราะว่าการเครียดเนี่ยหลายๆคนเครียดแล้วก็เป็นโรคกระเพาะเลยนะเพราะเครียดเสร็จปุ๊บมันจะลงกระเพาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะไปทำให้มันจะทำให้ลงกระเพาะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ความเครียดเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารชนิดนึงออกมาแล้วมันไปกัดจนกระเพาะทะลุเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเครียดลงกระเพาะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าโรคที่เกิดจากเพศสัมพันธ์นะครับมันเป็นโรคที่อันตรายมากๆแล้วก็
<chuckles> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ควรจะแบบว่า
นิ่งนอนใจ
แล้วก็ไม่ควรจะไปมีกิ๊กไปมีชู้ไปมีอะไรนอกบ้าน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้แล้วก็
ค่ะ
พี่เคยเป็นช่างแต่งหน้านะคะเคยมีผู้หญิงบริการกลางคืนมาเป็นลูกค้าพี่
ค่ะ
บางคนนะอายุ 16-17 แต่คุณรู้ไหมคะว่าเป็นโรคเอดส์แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่คุณเห็นในทั่วประเทศไทยเนี่ยอย่าเข้าใจว่าบางคนอุ้ยสวยมากหน้าจะมีเพศสัมพันธ์ด้วยแต่คุณรู้ไหมว่าการมีเพศสัมพันธ์กับนอกคู่สมรสเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันติดเชื้ออะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะลุกลามมาถึงภรรยาแล้วก็ครอบครัวด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะไปมีความสุขเนี่ยไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ผู้ชายเนี่ยไปมีความสุขก็คงจะแค่ประมาณสัก 3-4 วินาทีแค่นั้นเองพอถึงจุดสุดยอดเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ที่มีความสุข 3-4 วินาทีเนี่ยนะคะแต่ว่าคุณอาจจะทุกข์ไป
ค่ะ
3-4 ปีจนตายก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าโรคเอดส์เนี่ยค่ะตอนนี้ระบาดไปทั่วโลกแล้วนะคะเว็บไซต์วิกิพีเดียเขาบอกว่าในปีพศ 2552 ค่ะ มีผู้ที่ติดเชื้อ HIV และผู้ที่กำลังป่วยเป็นโรคเอดส์เนี่ยค่ะ
อืม
มากกว่า 33.3 ล้านคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
และแต่ละปีค่ะจะมีผู้ที่ป่วยโรคเอดส์ใหม่เลยรายใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นปีละ 2.6 ล้านคนค่ะ และเมื่อมีผู้ป่วยใหม่แล้วก็ต้องมีผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะ เขาบอกว่าเสียชีวิตปีละ 1.8 ล้านคน
ปีละล้านกว่าคนเกือบ 2 ล้านคนต่อปี
ใช่ค่ะ ค่ะ และองค์กรอันเอดนะคะเขาบอกว่าประมาณไว้ในปี 2550 ค่ะ ว่ามีผู้ติดเชื้อโรคเอดส์นะคะ ในปีดังกล่าวเนี่ย 33.2 ล้านคน อันนี้ปี 2550 นะคะ และเสียชีวิต 2.1 ล้านคนนะคะ เป็นเด็กไปแล้วนะคะ 330,000 คน และ 76% ของผู้ที่เสียชีวิต